ช่วงนี้หน้าหนาวค่ะ ก็ได้ทำแปลงแล้วก็ได้ลงปลูกผัก เรียบร้อยแล้วผักกำลังงามค่ะ แล้วก็แต่ก่อนคราวที่แล้วส่งการบ้านเรื่องผักเรื่องข้าวดอยอะค่ะ อันนี้คือถั่วแปะค่ะพี่ออนทุกท่านคะ ถั่วแปะทำไมมันมีแต่สีดำก็ไม่รู้ แต่พ่อบ้านบอกว่าตอนเพาะกล้าน่ะ เมล็ดที่มันเป็นสีอื่นมันไม่เกิดเลยค่ะ มันเกิดเฉพาะสีดำค่ะพี่ออน <laughs> พอเก็บเมล็ด
เมื่อวานนี้อาเมตตามาส่งที่สุพรรณได้แต่สีเหลืองค่ะ เดี๋ยวมารวมกันนะคะ
<laughs> อันนี้ได้แต่สีดำค่ะ
<laughs>
แล้วก็เยอะด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังแกะเมล็ดพันธุ์ค่ะ ก็เตรียม เอาลองมาทำอาหารดู แล้วก็เตรียมเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์ พี่น้องท่านใดสนใจอยากได้เมล็ดพันธุ์ไปเพาะปลูกก็ติดต่อได้นะคะ อันนี้คือถั่วแปะค่ะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งค่ะพี่ออนเป็นข้าวดอยค่ะ เป็นข้าวดอย ค่ะ อันนี้คือเมล็ดข้าวดอยที่ได้นะคะ เดิมทีครูรู้ทีมจิตอาสาส่งมาให้ที่ภูผา100เมล็ดค่ะ100เมล็ดก็เลยเอามาหว่านเพื่อจะเก็บขยายพันธุ์นะคะ ก็เกิดดีมากแล้วต้นสูงใหญ่มากค่ะ แล้วก็ลำต้นเขาแข็งแรงรวงก็ใหญ่แต่ว่าพอสักพักหนึ่งพอมันออกรวงนกมันมาลงหมดเลยค่ะ ก็ตกใจที่ส่งการบ้านไปว่า นกลงหมดเลยไม่รู้จะได้พันธุ์ไหมอะค่ะ แต่ปรากฏว่าก็เอา เขาเรียกว่าอะไร ตาข่ายมาคุมค่ะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกสีขาวไปเสียบไว้ก็ไล่นกอะค่ะ ก็ปรากฏว่าก็ได้เหลือเท่านี้ค่ะ จาก100เมล็ดนะคะ ก็ได้เยอะค่ะ อันนี้คือนับไม่ได้ แต่ว่า ลองนับรวงหนึ่งอะค่ะ1รวงมันได้ประมาณ165เมล็ดค่ะ ก็ ชาวนานี่ ถ้าพูดถึงปลูกกสิกรรมไร้สารพิษแล้วปลูกข้าวนี่คือกำไรแบบจาก1เมล็ดแค่นั้นนะคะ ได้กำไรเป็น100เมล็ดนะคะ ถือว่าอันนี้คือสร้างอาหารที่เขาเรียกว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกนี่คือปลูกข้าวนี่มันสุดยอดจริงๆค่ะ อันนี้คือ หว่าน ผักกาดขาวกับ ผักกระจ้อนนะคะ บ้านเราผักดอกผักกาดดอก แล้วก็ หลายอย่างหว่านแล้วก็จะพอโตสักหน่อยเราก็จะไปปลูกค่ะ เป็นต้นกล้า แล้วก็มีต้นหอมค่ะ หอมแดง หอมแบ่ง กระเทียมค่ะ อันนี้คือมันโตแล้วก็มาปลูกแยกกออย่างนี้ค่ะกำลังสวยค่ะ อันนี้ทำแปลงโดยดินที่มันไม่เหมาะที่จะเพาะปลูกเลยค่ะคุณรู้มันเป็นดินเหนียวแบบดินเหนียวที่เป็นดินหน้าดินที่เอามาถมแล้วมัน มีเกลือเป็นดินเค็มอะค่ะมีเกลือแล้ว ถ้ามันแห้งนี่มันจะแข็งมากเลยอะค่ะขุดแทบจะไม่ได้แต่ถ้ามันเปียกมันจะเละเป็นตมเลยค่ะเป็นแบบเป็นดินตมเละเลยมัน ทีนี้ก็เอาต้นไม้เอาใบไม้อะค่ะใบไม้ในสวนอะ มาแล้วก็หญ้าที่พ่อบ้านตัดอะค่ะก็เอามาคลุกกับดินหมักไว้ประมาณ1 สัปดาห์ จนให้มันเหมือนกับจะเน่ารดน้ำแล้วก็กลบไว้ก็ให้มันเน่าๆแล้วก็มาชงใหม่ แล้วก็มาปลูกปรากฏว่าก็งามค่ะเป็นการปรับปรุงดินที่ได้ผลค่ะทำคล้ายๆกับใส่กิ่งไม้ที่มันเล็กๆใบไม้ เหมือนกับ permaculture แล้วก็กลบด้วยดินอีกทีนึงอะค่ะก็มาปลูกปรากฏว่าก็ได้ผลค่ะคุณรู้ ก็เป็นการใช้กสิใช้ ความรู้ในการทำกสิกรรมไร้สารพิษจาก ท่านอาจารย์หมอเขียวกับท่านพี่น้องจิตอาสาทุกท่านไปปรับปรุงดินปรากฏว่าก็สามารถปลูกผักงามได้เหมือนกันค่ะ